ไอ้ทุกวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับเราอะครับเราจะเห็นโอกาสมันอยู่เสมอ มันควรจะเป็นอีกหนึ่ง challenge mode แล้วก็มันจะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากผู้ถูกเลือกกลายเป็นผู้เลือกแทน อีก 3 ปี 5 ปี ถ้าเราไม่เห็นว่าเทรนด์อะไรจะเปลี่ยนไปหรือจะเป็นแบบไหน แล้วเราลงทุนไปเต็มร้อยในสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อันนี้คืออันตรายที่จะเกิดขึ้น พอเราจะทำธุรกิจเราต้องเห็นก่อนว่าลูกค้าเราเป็นใคร คู่แข่งเราเป็นใคร ตลาดเราเป็นใคร แล้วเราจะตอบโจทย์เขาได้ยังไง อันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการที่ธุรกิจ Divana เนี่ยเติบโตได้ 25 ปีจนถึงปัจจุบัน ของ Divana เองเนี่ยเรามองว่าความพรีเมียมเนี่ยหรือความ luxury ที่เราสร้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความ luxury ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเห็นภายนอก คือถ้าเทียบความ luxury DivanaSpa ไม่สามารถไปเทียบกับสปาที่อยู่ในโรงแรม 6 ดาวได้ เพราะว่าเขาตกแต่งเขาใช้เงินลงทุนมากกว่าเราเป็น 10 เท่า คือเราทำธุรกิจสปาที่มัน serve service เราก็ต้อง excellent ความหรูหราที่เขาอยากได้รับคือ details ที่มันลงในแต่ละขั้นตอนมากกว่าความหรูหราที่เกิดขึ้นจากการที่ห้องใหญ่มโหฬารมหึมา เพราะความพรีเมียมของ Divana คือเราลงใน core value ก่อน หรือว่าความต้องการสำคัญที่เราสามารถส่งต่อให้ลูกค้าได้ เราใช้นวัตกรรมเป็นตัว lead เพราะฉะนั้น service เองไม่ว่าจะเป็น treatment ที่ถูกออกแบบมา คิดตั้งแต่แรกเลยใครจะเป็นคนใช้ก่อน ลูกค้าคนไหนที่เราอยากจะใช้เขามี pain อะไร ตัวโปรแกรมที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น Ayurvedic Rose ตัว Organic Silk หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่เราออกแบบโปรแกรมมาที่ชื่อว่า Dose ก็คือโปรแกรมที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการหลั่งสารแห่งความสุขให้กับลูกค้าของเราในแต่ละก้อน เช่น Dose คือมาจาก 4 โปรแกรม DOSE D คือ Dopamine O คือ Oxytocin S คือ Serotonin และ E คือ Endorphin แต่ละโปรแกรมถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มความสุขให้กับลูกค้าในแต่ละมิติเพราะฉะนั้นมันมีความลึกความละเอียดผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมา มันมีวิธีคิดมิติการใช้ชีวิตที่ถูกสอดแทรกในผลิตภัณฑ์ใน service แล้วก็ในประสบการณ์ที่เรานำเสนอไปมันอันนี้แหละมันก็คือจุดแข็งที่โดดเด่น แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถยืนหยัดมาจนปัจจุบันได้ ผมกับ partner คือคุณตีเนี่ยเป็นพนักงานสายการบินของสายการบินสวิสแอร์มาก่อนเจอกันที่ตรงนั้นนะครับเราก็เห็นโมเดลธุรกิจในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเยอะมากตอนที่บินไปด้วยเนี่ยผมก็ได้มีทำได้เรียนโทนะครับทางด้านของ Tourism Management แล้วก็ได้มีโอกาสในการทำ thesis ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสปานะครับเป็นเรื่องของ Spa Opportunity in Thailand เพราะเรามองเห็นศักยภาพว่าประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีจุดขายที่โดดเด่น พอเราทำงานสายการบินไปได้สัก 4-5 ปี เจอ crisis ในวันๆมันเลยทำให้เราต้องถูก lay off คือภาพแรกที่เราเห็นตอนเครื่องบินชนตึกปึ้งเนี่ยเราก็รู้เลยว่าอนาคตเราเปลี่ยนแน่นอน ข้อดีของผมกับ partner คือตีอย่างหนึ่งที่เรามีคือไอ้ทุกวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับเราอะครับเราจะเห็นโอกาสมันอยู่เสมอ มันควรจะเป็นอีกหนึ่ง challenge mode แล้วก็มันจะทำให้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนจากผู้ถูกเลือกกลายเป็นผู้เลือกแทน เราก็เลยได้จังหวะได้โอกาสเนี่ยในการเอาไอ thesis Spa เนี่ยครับมาเริ่มต้นทำออกมาเป็นธุรกิจจริง ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า Divana Spa ตอนนั้นนะครับสาขาแรกที่เราเปิดก็คือสุขุมวิท 25 นะครับจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นจุดที่มันทำให้เราเข้ามาสู่ในแวดวงของการทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเต็มตัว คือตอนนั้นนะความ challenge ของเราคือไม่มีใครเข้าใจในธุรกิจที่เรากำลังทำคำว่าสปาตอนนั้นยังใหม่มากตอนที่เราเปิด เพราะฉะนั้นคนไม่เห็นภาพเลย เราจะทำยังไงที่เราจะหลุดพ้นจากความกลัวที่คนอื่นเขามอบให้เรา แล้วเอาความแข็งแรงที่เรามีคือภาพที่เราเห็นชัดเนี่ยทำให้มันเป็นจริงให้ได้ พอตอนที่เราได้บ้านมาแล้วมาทำให้พร้อมที่จะเปิดเป็นสปาเต็มที่อ่ะพี่ก็มีโอกาสได้ชวนเพื่อนที่เป็นชาวสวิสเขาทำอยู่ใน consulting company ที่เป็น top 4 ของโลกอ่ะแล้วก็ให้ไปดูแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเราอยากทำธุรกิจสปาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ประโยคแรกที่เขาพูดขึ้นมา I tell you frankly I don't think it's feasible ฉันไม่คิดว่าธุรกิจที่คุณทำอ่ะมันจะตอบโจทย์ หรือมันจะไปได้ดี แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวเลยนะ เพราะว่าเราเห็นภาพของเรา เดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงดูอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย you คิดว่าไม่ feas เนี่ยเป็นเพราะอะไร ส่วนใหญ่ธุรกิจของเราสำคัญมากเลยนะ สิ่งเริ่มต้นคือเราต้องมี passion ถูกต้องป่ะ passion คือเราอยากทำในสิ่งที่เรารักอะแต่เราต้องมีความเป็นมืออาชีพคือ professional ด้วย ความเป็นมืออาชีพคือเราต้องเช็คให้ได้เลย ตลาดที่เราจะไปอะลูกค้าตัวตนที่แท้จริงคือใคร แล้วความต้องการเขาคืออะไร แล้วเขามีเจ้าตลาดมีคู่แข่งอยู่ไหม แล้วเราจะทำยังไงให้โดดเด่นและแตกต่าง เรามี mindset แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยไอ้เนี้ยมันคือจุดที่มันแตกต่างอยู่ในตลาด เพราะเขามีสปาระดับหรูอะ5-6 ดาวกับระดับล่างเลย แต่มันไม่มีตรงกลางที่เอา service ระดับหรูมา แต่ทำราคาระดับพอดีพอดี แล้วก็สร้างเป็นโปรแกรมที่แตกต่าง เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดให้ ซึ่งอันเนี้ยพอเราไป survey มาเราถึงเห็น ใครจะเป็นลูกค้าเราเราเห็นภาพเลย อ๋อ กัปตัน นักบิน แอร์โฮสเตสที่อยู่กับเราเนี่ยแหละ ดึงมาง่ายสุด แล้วเรารู้ว่าเขาอยากได้อะไร เขาไม่ได้อยากได้ความหรูหราที่เป็นแบบว่าโอ้โหความหรูหราภายนอก ห้องแอร์เขาก็ไม่เอา แต่เขาอยากได้แบบงานบริการที่แบบ touch เขาที่ใส่ใจรายละเอียดให้กับเขา นั่นคือความชัดแรกที่พี่เห็น ความชัดที่สองคือแล้วไอ้ที่เขาอยากได้อะ เราทำได้ป่ะ ปรากฏว่าอ๋อ ก็เรามางานสายเนี้ย สายบริการอ่ะเราทำได้เราทำดีด้วย เราเดินทางกับผู้โดยสารมา เราเห็นเลยว่าเขาอยากได้อะไรในทุกครั้งที่เขามา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถที่จะเห็นต้นแบบของที่เขาทำในสวิสในยุโรปมาแล้ว เราเอามาปรับใช้ได้เลย เรามี business model มา เราสามารถสร้างบุคลากรเราเองได้ เห็นภาพแล้ว อันนี้คือ checklist ของเราสำคัญที่สุดคือคิดอย่างเดียว ถ้าไม่ทำก็ไม่เกิด จริงๆแล้วเนี่ยพอเราจะเปิดสปาขึ้นมาสิ่งสำคัญที่ให้ความสำคัญคือ 3 เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของตัวที่เป็น business model ในการที่เราจะทำใช่ไหมครับรวมถึงในเรื่องของระบบ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของคนที่เราจะต้องสามารถผลิตบุคลากรเองได้ อันที่3เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญในการที่เรามาใช้ในสปา ผลิตภัณฑ์ของเรามันต้องมีความโดดเด่นและแตกต่าง ศาสตร์2ศาสตร์ที่ต่างกันนะพอมันผสมผสานกันแล้วมันเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับแล้วมันสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ อันนั้นแหละคือนวัตกรรม เราก็เลยเอาศาสตร์ที่เป็นศาสตร์แพทย์แผนไทยนะครับมาบวกกับการนวดที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน แล้วเราใส่ในเรื่องของภูมิปัญญาเข้าไป เราเอานวัตกรรมเข้าไปใส่หน่อย แล้วก็สร้างออกมาเป็นโปรแกรมที่พิเศษ เอาเส้นไหมที่เป็นออร์แกนิกมานะครับ ใช้วิธีการขัดผิวของคนจีน แต่เรามาขัดตัว เอาแป้งมาผสมไม่ว่าจะเป็นแป้งไทย แป้งจีน แล้วก็แป้งพม่า เพื่อช่วยในการขัดและมันสร้างความขาวกระจ่างใสนะครับ แล้วเทคนิคเหล่านี้เราก็ราดด้วยตัวแชมเปญพอถึงเวลาบอกอันนี้แหละมันคือนวัตกรรมหนึ่งในนั้น ที่เราสามารถที่จะสร้างความโดดเด่นและแตกต่าง แล้วสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเราได้ มันมีเครื่องมือที่เป็นเขาเรียกเป็น anti aging สามารถที่จะเอามาผสมผสานไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องของสุขภาพ แต่ว่ามันมา pamper มันมาทำให้เรามีความสุขได้ อย่างเช่นตัวออกซิเจน peeling ที่เขาใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับ เวลาที่แบบเกิดแผลสดขึ้นมา เราก็เอามาทำเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำเป็น cleanse กับ body แล้วก็ใส่ออกซิเจนเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันเกิดการผสมผสาน อันนี้แค่ส่วนของ treatment ที่มันเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ แม้กระทั่งเราเรียกว่า ambience Divana เองเนี่ยหนึ่งในหัวใจสำคัญที่เราคิดว่ามันมีความโดดเด่นและแตกต่าง คือเรื่องของ sensory design ทุกอย่างมันต้องมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้ามาผสมผสานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น lighting design ที่เราใส่แสงสีเขียวสีน้ำเงิน เพราะไอ้สองแสงเนี่ยมันสามารถช่วยในการที่จะทำให้เกิดสภาวะผ่อนคลายได้ Brainwave Music ที่เป็นเสียงที่เข้ามาหูซ้ายหูขวาไม่เท่ากัน แล้วมันมาแตะสมองส่วนหน้าที่เรียกว่าอัลฟาแล้วมันทำให้เราสงบนิ่งขึ้น หรือว่ากลิ่นที่เราเรียกว่า color puncture เราเอาศาสตร์เหล่านี้มาผสมผสานกัน และอันนี้แหละมันเป็นหนึ่งในความโดดเด่นที่สร้างความประทับใจ และมันทำให้คนจดจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมมันถูกสอดแทรก ในทุกๆมิติของการให้บริการของ Divana ตลอดมาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน จากเดิมเนี่ยคือเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราในฐานะของการเป็นสจ๊วตใช่ไหมมันก็จะมีpattern ในแต่ละ flight มันก็จบหน้าที่แล้ว เราก็แค่ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข แต่พอเรามาทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนเลย เราไม่ได้มีแค่หน้าที่เดียว แต่ว่าเราต้องมีหน้าที่ตั้งแต่เป็นเจ้าของเป็น reception เป็นคนทำสวน เป็นพนักงานทำความสะอาด อย่างเดียวที่เราไม่ได้เป็นคือ therapist แต่เราต้องมีความรู้ในการที่เราสามารถสร้างโรงเรียนเพื่อ train therapist ได้ เพราะฉะนั้นบทบาทเนี่ยมันเปลี่ยน มันทำให้เราต้องรับหน้าที่ของการเป็นเจ้าของ ซึ่งเราต้องดูตั้งแต่การที่เราจะต้องบริหารธุรกิจยังไงให้เติบโต ออกแบบ service ยังไงให้สามารถโดนใจลูกค้าให้ได้ จะรักษาคุณภาพของสินค้าหรือบริการของเราให้มั่นคงได้ยังไง แล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเลขทางการเงินของเราก็ต้องดูแลนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเติบโตได้อย่างที่เราคาดหวังไหม แล้วเราสามารถเลี้ยงตัวเราไปต่อได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราต้องปรับตัวในทุกๆมิติไอ้สิ่งที่เราไม่เคยถนัดเราก็ต้องมาทำไอ้ตัว financial model ซึ่งแบบโอ้โหตอนนั้นมันยากมากสำหรับเรา เราก็ต้องมาเรียนรู้ ในยุคปัจจุบันที่โลกมันเปลี่ยนขนาดนี้มันไม่ใช่แค่เราเห็นตัวเลขที่มันจะได้กำไรอย่างเดียว สำคัญคือต้องมี cash flow ด้วย ช่วง 10 ปีแรกอ่ะมันเกิด crisis ตรงที่ว่าพอเราไปทำธุรกิจใหม่ แล้วเราต้องสร้าง medical spa เพิ่มขึ้นที่ Central Embassy เปิดใหม่ ตอนนั้นคือเราไม่เหลือ cash flow เลย เราก็มองภาพไว้แล้วว่าเฮ้ยอะไรคือทรัพย์สิน personal ของเราที่เราพอมีคือเรามีตรงนี้อยู่แปลว่านี่คือ spare ของเรา แล้วเราก็ all in เหมือนเดิม ลุยเต็มที่ณตรงนี้คือทำให้มันดีที่สุด โชคดีมาก พอเราเปิด medical spa ตรงนี้เข้าไปช่วง 4 เดือนนั้นเป็นช่วง 4 เดือนที่เราทำรายได้สูงสุด cash flow มันเปรียบเสมือนเลือดมาหล่อเลี้ยงธุรกิจเราเลย ต่อให้เราธุรกิจเราดูแล้วได้กำไร แต่วันหนึ่งแม่งเกิดไม่มีเงินขึ้นมาในการที่เราจะไป run ธุรกิจขึ้นมาโอ้โห กลายเป็นเราต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ตอนนี้ก็กู้ยากยืมยาก หรือบางทีสุดท้ายต้องเอาธุรกิจที่เรารักมากๆอ่ะต้องไปแบ่งให้คนอื่น ต้องเอาเงินเข้ามาเพื่อทำให้มันไปต่อได้ มันก็มีบ้างช่วงที่เราขาด แต่ว่าไอ้หมดหน้าตักที่เรามีเนี่ยเราก็มาวางแผนการใช้เงิน และที่สำคัญอีกอันนึงคือ ถ้าเราไม่รู้เรื่องโมเดลการเงินเลยอ่ะเราก็ติดกับนะ บางทีเราดูแต่ตัวเลขเห็นตัวเลขรายได้มาโอ้โหวันนี้ขายได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มา พอหักลบกบหนี้ออกมาไม่มีกำไรเลย เพราะเราไปลงทุนเปะป่าเปะป่าหมด แปลว่าอย่างน้อยเราต้องรู้ตัวเลขไงว่าตัวเลขข้างบนน่ะรายได้คืออะไรค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นยังไงหักออกมาแล้วเนี่ยเหลือกำไรอยู่เท่าไหร่ บรรทัดสุดท้ายคืออะไร บางทีเนี่ยในการที่เราจะต้องดู cash flow ของเราเนี่ยหัวใจสำคัญ cash flow เรามันต้องมาหล่อเลี้ยงธุรกิจที่เราทำประจำวันให้ได้ดี แต่เราอาจจะต้องการบางส่วนเพื่ออนาคตเราไว้ด้วย การอยู่บน top คือเราต้องปีนก่อนใคร เราต้องวิ่งก่อนใคร แล้วเราต้องแข็งแรงกว่าใคร สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการที่ธุรกิจ Divana เนี่ยเติบโตได้ 25 ปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าเราจะ foresee trend อยู่ตลอดเวลา อีก 3 ปี 5 ปี ถ้าเราไม่เห็นว่าเทรนด์อะไรจะเปลี่ยนไปหรือจะเป็นแบบไหน แล้วลงทุนไปเต็มร้อยในสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อันนี้คืออันตรายที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือถ้าเราลงทุนไปเนี่ยเราเห็นแล้วว่า 3 ปีอาจจะเปลี่ยนนะมันเราอาจจะต้องปรับตัวเผื่อไว้เลย หรืออาจจะต้องเตรียมพื้นฐานในการปรับตัวไว้เลยได้ ถ้าลงทุนไปกับร้านโดยที่มันไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้โหปรับได้เลยอะ ถึงเวลามาอยู่จะเปลี่ยนโมเดลก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว แล้วโดยเฉพาะเทรนด์เกี่ยวกับสุขภาพ พอเราเห็น macro trend เราทำให้เรา foresee industrial ของเราได้ว่าเราจะสร้างธุรกิจหรือโมเดลอะไรที่มันตอบโจทย์เราได้ พอเราเห็นเทรนด์เนี้ยเราก็จะมาดูว่าไอ้เทรนด์ที่เกิดขึ้นน่ะเกิดผลกระทบอะไรกับผู้บริโภคของเราบ้าง และผู้บริโภคที่เข้ามาเนี่ย เขา มีความต้องการอะไร คือเราต้องเข้าถึงลูกค้าแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆแล้วก็มาสู่ในเรื่องของแล้วตัวเราอ่ะเรามีอะไรที่มีความโดดเด่นและแตกต่าง โดยที่ใส่นวัตกรรมเข้าไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำอะไรใหม่เนี่ยเราต้องสื่อสาร เราต้อง communicate กับลูกค้ากับกลุ่มเป้าหมายกับสังคมเนี่ยอย่างมีพลังอย่างมีมิติและอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอสื่อสารให้เข้าใจแล้วทำยังไงที่จะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จากการที่เขามาใช้แล้วมันเกิดความคุ้มค่า หลักของการทำธุรกิจที่ดีต้องอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมความยุติธรรม ถ้าเราเบ้ไปทางหนึ่งปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเบ้กลับมา ถามว่ากว่าจะมาเจอตรงกลางกันอ่ะโอ้มันเหนื่อยมาก แล้วต่อให้ไม่ตรงกลางเองเนี่ยถึงเวลาเนี่ยใครขาดทุนเยอะกว่าเขาก็ไม่เอากับเราละมันทำยังไงที่จะ win-win ร่วมกันตั้งแต่ต้นได้ ธุรกิจของเราที่เติบโตได้อย่างยั่งยืนอ่ะเราจะต้องมีธุรกิจโมเดลเป็นแบบไหนที่พร้อมที่จะปรับตัวได้ตลอดเวลา และมีนวัตกรรมเข้ามาใส่ไหมเราตอบโจทย์การเป็นแบรนด์ที่รักไหมการเป็นแบรนด์ที่สังคมให้การตอบรับเป็นแบรนด์ที่โลกเขาอยากได้เราต่อไปไหม แล้วประคองก็ทำให้มันเติบโตไปพร้อมๆกันแล้วอันนี้แหละคือหลักความยั่งยืนเต็มที่ ในขณะเดียวกันในการที่เราทำแบรนด์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยว่าเราใช้ชีวิตแล้วเรามีความสุขกับการทำธุรกิจเราอยู่ทุกวันหรือเปล่า คือเราอยากจะสร้างธุรกิจที่มันสร้างระบบนิเวศ แล้วมันเติมเต็มชีวิตคน แล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้ด้วยมันไอ้ระบบนิเวศเนี้ยมันไม่ใช่แค่ช่วยคนรอบข้างช่วยสังคมหรือธรรมชาติได้ ในการที่ทำให้เขาสุขภาพดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น แต่มันช่วยเราได้ด้วย ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราก็พยายามสร้างมันในทุกๆวัน เอาทั้งสิ่งที่เราทำมาในอดีตแม้กระทั่งเหนือเทคโนโลยีที่มาในอนาคตทำออกมาเป็นแพลตฟอร์มเป็นโมเดลธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรารู้ได้ไงว่าเรากำลังก้าวสู่ความสำเร็จของเราไหมก็กลับมาดูที่ปัจจุบันของเรา checklist ของเราคือตอนนี้เราทำตรงนี้ดีสุดหรือยัง ตรงนี้เราติดอะไรเอง ถ้าติดตรงนี้เดี๋ยวเราไปแก้มัน ตรงนี้เรายังขาดอยู่ ตรงนี้เรายัง excuse มันอยู่รีบจัดการมันไปให้มันไปให้ได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นอ่ะเราเชื่อว่ามันมีเหตุและผลของมัน เสียใจที่บางอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่เสียดายไหมไม่เสียดาย จริงๆไอ้ความ fail ของเราอ่ะมันคือช่วงวิกฤตที่เราปรับให้มันเป็น springboard แต่ละครั้งเลยนี่หว่า เราเลยไม่ได้มองว่ามันคือ fail แต่เราต้องย้อนกลับไปว่าเรามีกี่ช่วงที่เรากำลัง springboard มันบ้าง มันมีกี่ช่วงแล้วแต่ละช่วงมา เรากระโดดข้ามมันมายังไง แล้วพอถึงจุดนี้อ่ะมันเป็นยังไงต่อ ธุรกิจถ้าเรามี passion มันเหมือนกับเราใส่พลังชีวิตให้กับมันเข้าไป มันจะทำให้บางทีเราล้มแล้วเราก็ลุกขึ้นมาได้ มันคือธุรกิจที่เราอยากทำเราก็จะสู้กับมันเต็มที่ อันที่2คือ professional นะคือความเป็นมืออาชีพ พอเราจะทำธุรกิจเราต้องเห็นก่อนว่าลูกค้าเราเป็นใคร คู่แข่งเราเป็นใคร ตลาดเราเป็นใคร แล้วเราจะตอบโจทย์เขาได้ยังไง อันที่3สำคัญเลยโมเดลการเงินเราก็พลาดไม่ได้ เพราะมันคือหัวใจ อันที่4เลยอะเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร ในสิ่งที่เราทำแล้วมันตอบโจทย์ความสุขของเราณ moment นี้ไหมแล้วมันจะทำให้เราเติบโตหรือมีความสุขต่อไปได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่า แล้วนี่มันคือสิ่งที่ทำให้เราตื่นมาแล้วเรามีพลังในการที่เราจะทำกับมันได้ทุกวันหรือเปล่า